การใส่บาตรที่ถูกต้องได้อานิสงส์ผลบุญสูงสุด เสริมสิริมงคลให้กับชีวิต วิธีปฏิบัติตัวในการใส่บาตรมีดังนี้ หนึ่ง ขณะรอใส่บาตรให้ทำจิตตั้งมั่นไว้ว่าจะใส่บาตรโดยไม่เจาะจง เมื่อพระเณรรูปใดเดินผ่านมา ก็ใส่บาตรไปตามลำดับจนหมดอาหารที่เตรียมมา ไม่เลือกใส่องค์นี้ไม่ใส่องค์นั้น การใส่บาตรโดยไม่เจาะจงนี้ พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญว่ามีพลานิสงส์มากกว่าการใส่บาตรโดยเจาะจง สอง เมื่อพระภิกษุเดินเข้ามาใกล้ จะถึงที่ที่เราอยู่ พึงอธิษฐานจิตเสียก่อน โดยถืออาหารที่เตรียมมาใส่บาตร ยกอาหารขึ้นเสมอหน้าผาก แล้วกล่าวคำอธิษฐานว่า สุทินัง วะตะเมธานัง อาสวัคคยาวหัง โหตุ ทานที่ข้าพเจ้าถวายดีแล้วนี้ จงเป็นเครื่องนำมาซึ่งความสิ้นกิเลสเถิด สาม หลังจากอธิษฐานเสร็จ ลุกขึ้นยืนและถอดรองเท้า เพราะการสวมรองเท้า ถือว่ายืนสูงกว่าพระ ถือเป็นการไม่สมควร เหมือนเป็นการขาดความเคารพ แต่ก็มีกรณียกเว้น เช่นเท้าเจ็บ หรือเป็นที่น้ำขัง เฉอะแฉะ เป็นต้น แต่ที่ไม่ควรก็คือ บางคนถอดจริง แต่กลับไปยืนอยู่บนรองเท้าเสียอีก ยิ่งสูงไปกันใหญ่ ดังนั้นถ้าตั้งใจจะไม่ใส่รองเท้า ก็จัดที่ให้พระสงฆ์ยืนสูงกว่า สี่ เมื่อใส่บาตรเสร็จแล้ว ถ้ามีโต๊ะรองอาหาร หรือรถยนต์จอดอยู่ด้วย ให้วางขันข้าวหรือถาดใส่อาหารนั้น ยืนตรงน้อมตัวลงไหว้พระสงฆ์ แต่ถ้าตักบาตรอยู่ริมทาง ควรนั่งแล้ววางขันข้าว หรือถาดใส่อาหารไว้ข้างตัว แล้วยกมือไหว้พระสงฆ์พร้อมกับอธิษฐานว่า นัตติเม สรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ โสทิเมโหตุสัพพทา สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ขอให้ข้าพเจ้าเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ห้า หลังจากนั้นควรอุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้วด้วยการกรวดน้ำและกล่าวว่า อิทังเม ยาตินางโหตุ สุขิตาโหตุ ยาตโย ขอบุญทั้งหลายจงสำเร็จแก่ญาติของข้าพเจ้า ขอให้ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด และที่สำคัญ อย่าได้มีคำถามว่าการทำบุญนี้จะมีผลถึงผู้ตายหรือไม่ ผู้ตายจะได้รับประทานข้าวปลาอาหารนี้หรือไม่ เพราะเมื่อเราทำความดี มีความกตัญญูรู้คุณ รำลึกถึงผู้ล่วงลับ หรือใครก็ช่าง ผู้รับจะได้รับหรือไม่ ไม่สำคัญ เพราะหลักสำคัญอยู่ที่ว่าการทำทานช่วยให้เราเกิดปิติ และสิ้นความตระหนี่ เกิดความอิ่มใจว่าเราได้ทำหน้าที่ของมนุษย์ที่ดีครบถ้วนแล้ว ไม่มีสิ่งบกพร่องก็น่าจะเป็นการเพียงพอแล้ว ขออนุโมทนาบุญแด่ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้สาธุ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การใส่บาตรที่ถูกต้องได้อานิสงส์ผลบุญสูงสุด เสริมสิริมงคลให้กับชีวิต วิธีปฏิบัติตัวในการใส่บาตรมีดังนี้ หนึ่ง ขณะรอใส่บาตรให้ทำจิตตั้งมั่นไว้ว่าจะใส่บาตรโดยไม่เจาะจงเมื่อพระเณรรูปใดเดินผ่านมาก็ใส่บาตรไปตามลำดับจนหมดอาหารที่เตรียมมาไม่เลือกใส่องค์นี้ไม่ใส่องค์นั้นการใส่บาตรโดยไม่เจาะจงนี้พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญว่ามีพลานิสงส์มากกว่าการใส่บาตรโดยเจาะจง สอง เมื่อพระภิกษุเดินเข้ามาใกล้จะถึงที่ที่เราอยู่พึงอธิษฐานจิตเสียก่อนโดยถืออาหารที่เตรียมมาใส่บาตรยกอาหารขึ้นเสมอหน้าผากแล้วกล่าวคำอธิษฐานว่าสุทินังวะตะเมธานังอาสวัคคยาวะหังโหตุ ทานที่ข้าพเจ้าถวายดีแล้วนี้จงเป็นเครื่องนำมาซึ่งความสิ้นกิเลสเถิด สาม หลังจากอธิษฐานเสร็จ ลุกขึ้นยืนและถอดรองเท้าเพราะการสวมรองเท้าถือว่ายืนสูงกว่าพระถือเป็นการไม่สมควร เหมือนเป็นการขาดความเคารพแต่ก็มีกรณียกเว้นเช่นเท้าเจ็บหรือเป็นที่น้ำขังเฉอะแฉะเป็นต้นแต่ที่ไม่ควรก็คือ บางคนถอดจริงแต่กลับไปยืนอยู่บนรองเท้าเสียอีกยิ่งสูงไปกันใหญ่ดังนั้นถ้าตั้งใจจะไม่ใส่รองเท้าก็จัดที่ให้พระสงฆ์ยืนสูงกว่า สี่ เมื่อใส่บาตรเสร็จแล้วถ้ามีโต๊ะรองอาหารหรือรถยนต์จอดอยู่ด้วยให้วางขันข้าวหรือถาดใส่อาหารนั้นยืนตรงน้อมตัวลงไหว้พระสงฆ์แต่ถ้าตักบาตรอยู่ริมทางควรนั่งแล้ววางขันข้าวหรือถาดใส่อาหารไว้ข้างตัวแล้วยกมือไหว้พระสงฆ์พร้อมกับอธิษฐานว่านัตติเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทาสรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระสงฆ์เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้าด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ขอให้ข้าพเจ้าเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ห้า หลังจากนั้นควรอุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้วด้วยการกรวดน้ำและกล่าวว่า อิทังเม ยาตินางโหตุ สุขิตาโหตุ ยาตโย ขอบุญทั้งหลายจงสำเร็จแก่ญาติของข้าพเจ้า ขอให้ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด และที่สำคัญ อย่าได้มีคำถามว่าการทำบุญนี้จะมีผลถึงผู้ตายหรือไม่ ผู้ตายจะได้รับประทานข้าวปลาอาหารนี้หรือไม่ เพราะเมื่อเราทำความดี มีความกตัญญูรู้คุณ รำลึกถึงผู้ล่วงลับ หรือใครก็ช่าง ผู้รับจะได้รับหรือไม่ ไม่สำคัญ เพราะหลักสำคัญอยู่ที่ว่าการทำทานช่วยให้เราเกิดปิติ และสิ้นความตระหนี่ เกิดความอิ่มใจว่าเราได้ทำหน้าที่ของมนุษย์ที่ดีครบถ้วนแล้ว ไม่มีสิ่งบกพร่องก็น่าจะเป็นการเพียงพอแล้ว ขออนุโมทนาบุญแด่ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ สาธุ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม